SasahzSurprise
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเพาะนี่นะคะ เนี่ยค่ะ เคยเห็นกันไหมคะ แต่ละภาคเขาเรียกไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็เรียก หัวคกบางคนก็เรียก เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยค่ะ เนี่ยผลมันเอามากินได้นะคะกินสดๆได้หรือว่าจะมาคั้นน้ำกินก็ได้รสชาติก็จะเฝื่อนๆนะคะ เฝื่อนๆเฝื่อนๆมัน เปรี้ยวๆนิดนึง นะคะ เวลาเราแกะเม็ดตรงนี้ออกมานะคะมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ นะคะนี่คือที่เราแกะออกมาแล้วนะคะเราสามารถมาเพาะได้เลย นะคะ ค่ะเวลาเราแกะอะค่ะเราก็จะดึงตรงนี้ออก นะคะเนี่ยหมุนๆก็ออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นผลเขานะคะอันนี้จะสุกแล้ว นี่เป็นผลเขา อันนี้เราเอาไปเพาะได้เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเพาะกันนะคะ ค่ะเมล็ดเมื่อ เราแกะเมล็ดออกจากตัวผลเมล็ดแล้ว เราก็จะเอาเมล็ดอะค่ะแช่ลงในน้ำ เป็นเวลา 48 ชั่วโมง แล้วเราก็จะมาเพาะลงดินกันค่ะ ค่ะอันนี้เราก็แช่น้ำไว้ 48 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหาภาชนะมาใบหนึ่งเจาะ ใต้ภาชนะใส่ดินลงไปค่ะ เนี่ยค่ะดินขุยไผ่ค่ะ ใส่ดินลงไปเสร็จแล้ว รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำให้ชุ่มค่ะ รดน้ำชุ่มเสร็จแล้วเราจะเอาเมล็ดค่ะ เมล็ดที่เราทำการแช่น้ำไว้แล้ว เราจะวางเมล็ดค่ะลักษณะนี้ จุ่มลงมาอย่างนี้ค่ะ จุ่มแค่นี้นะคะ จุ่มแค่นี้พอ วางแค่นี้ เดี๋ยวเรามารอผลของงอกกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูต้น มะม่วงหิมพานต์ นี่ค่ะ อันนี้โตเต็มที่แล้ว โตเต็มที่ทุกอย่างหลุดหมดแล้ว ไม่ว่าก้าน ไม่ว่า ตรงเมล็ดเขา แตกยอดได้ดีมีใบแท้ขึ้นแล้วค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้ปลูกหลังต้นนี้ ต้นนี้ปลูกก่อนเดือนหนึ่ง ไม่ถึงเดือนสิ ประมาณ 15 วัน เดือนนี้ปลูกหลัง โตไวค่ะ มะม่วงหิมพานต์ ตรงนี้ค่ะ เราปลูกไปสักพักหนึ่งตรงนี้เขาจะแห้งหลุด เนี่ยค่ะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือตรงช่วงกลีบเมล็ดเขา ตรงนี้จะแห้งหลุด เนี่ย อันนี้แห้งหลุดแล้ว เนี่ยค่ะ ลักษณะแห้งหลุด เนี่ยค่ะ แห้งหลุด ก็จะเป็นลักษณะต้นยืนต้นตรงขนาดนี้ เนี่ย มะม่วงหิมพานต์
ลักษณะจะเหมือนต้นทุเรียนเลยค่ะ
เราไปปลูกดูกันค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ